มาไม่โอด อายังไงเซโย อ้ามไม่หน้าหน้าร้านอ่ะมีถุงพลาสติกเยอะเยอะพาเขาไปเก็บออกหน่อย ตรงที่จอดรถนั่นไงไม่เห็นเหรอพวกแก้วพวกพลาสติกทำตั้งแต่ตรงนั้นเลย ผมเสร็จตีนบอกก็หลายหมื่นว่าไม่เคลียร์ยุสู ไม่ได้พ้นตกหลบจื้นว่าสัน
ไม่แต่สารแหน่เหรอ
ไม่ค่ะ อันยังอาเซโย โอ้ข้อความไม่ขึ้นน่ะยืมโทรศัพท์หน่อยสิ วังนี้สังกุงวีวี พามากินหนงจริงนะ ไปใส่กับมีคนอื่นบอลโนกูมาหัว อยากอายคนมาสั่ง อืม อืมปลาร้า ว้าย
ขึ้นปะ
บ่ขึ้นมันความเหม็นบ่ขึ้นมันว่ามันว่าขึ้นมันว่าขึ้นมึงเสือกู มันไม่ขึ้นมันเป็นอย่างนี้แหละ อันยองอันยอง
ก็ขึ้นแล้วไง
มันไม่มันมันขึ้นช้ามันดีเลยไง
อ๋อ โอ้คนคนละคนซะ
วันนี้แดจังกึมนะแดจังกึมวีวีนะ นี่สังกุงวีวีพี่น้องสมพักรอส้มตำอยู่ รอตำบักฮุง รู้สึกมีความสุขได้กลับมาเป็นวีวีอีกครั้งหนึ่ง สังกุงวีวีไง รู้สึกมีความสุขมากเลยได้กลับมาเป็นวีวีอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ อืม โอดไม่ออกกล่องเร็วสามร้อยคนแล้วเพิ่งไรว่างหันเร็วๆวันนี้มากับเพื่อนนะทูตวัฒนธรรม วันนี้มากับเพื่อนนะ ไก่มาเล่าให้บอสฟังด้วย นี่
สวัสดีค่ะกินได้ครับ
ได้เอาไปเลยลูก นี่นะทูตวัฒนธรรมวันนี้เรามาใน
ยกเลิกกันจะไปจบจังไหน
อีหยังเป็นแบบนั้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว่าภาษาประเทศเจ้า
อันยองอาเซโย
สวัสดีค่ะ
เน่
ฮะ
อันดาตัวตัวนอนหนู
จะบ่าบายัง
อันยองอาเซโย
นี่ค่ะเอ่อเพิ่นมาเยี่ยมประเทศไทยเฮาแม่ก็เลยเฮ็ดอาหารประเทศเพิ่นให้กิน กิมจิ นี่ค่ะกิมจิใส่หนังหมูนะคะ
กิมจิ
กิมจิใส่หนังหมู
โอ้สมพัก
นี่ค่ะ
อืมกิมจิ
อืมค่ะ นี่คืออาหารประเทศเกาหลีนะคะกิมจิ
อันยอง
กิมจิใส่หนังหมูค่ะ มื้อนี้แม่ค้าเพิ่นตีนบ่บาดก็เลยได้คั่นสมพังให้กินค่ะ
ตีน
ใช่ค่ะ
ยิบปอบเว้ยแต่งตัวคือถูกวัฒนธรรมนี่พี่น้องเอ้ย
นี่เห็นบ่เขาเรียบร้อย
วันนี้เราแต่งตัวธรรมดา
ใช่เราก็ไปที่ธรรมดามาด้วย
แล้วก็ไปที่ธรรมดามาด้วยตั้งแต่กูลงไปบอสโนตมันกูสูนหลาย
บอกว่าอยากย่าง
กูอยากเรียน กูอยากเรียนขึ้นรถมาใส่พี่น้องเอ้ยกูแต่งมันเหมือนบอสโนตตรงไหนกูงงมากทำไมเขาดูรู้วะ
นี่นั่นว่าฟักเส้นไหมากกับคงจัก
จะหาเงินมาส่งดาวให้เจ้าค่ะ อันยอง
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องสุกุสุ
อ้า
มึงทำไมทำงาน
ขน
ว
สายเลยมิก
ไปไหนมา
ไม่ใช่ ลืมกระเป๋าไว้นอกห้อง
ไม่เกี่ยวเลยค่ะมึงทำงานสายกับอีเป็ด
โดนหักไหมแบบเนี้ย
มาแล้วค่ะ
โดนค่ะ
มาแล้วค่ะเพิ่งกลับออกไป
แต่นี่ไม่โดนหักหรอก
โดนค่ะกูหักเองค่ะ
จะหักเลยค่ะ
พี่น้องสวัสดีค่ะนะคะอุ้ย
เออ มุ
นาง
สวยมากของเฮาสวัสดีเพคะ
พวกแม่สิมาทายคอนเทนต์กับได้ถ่าคนเดียวเออบอเลยบ่ได้ทาย
อืม
ว้าวแรงมากต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ
เลย ได้ยกเลิกเลย
ห้องเฮาสวยมากเลย
วีวีกลับมาแล้วทุกคน
ซัมกุ้งครับ
ถ้าได้ดาวนะวีวีก็จะแบบมามาทำให้บ่อยๆแต่ไม่ได้ดาวเลย
เป็นแบบซัมกุ้งสูงสุดอย่างนี้นะ
บอกเนี่ยว่าคาเซาทุนนี่จักบาท
โอ้ยแพงหลายสอง
จักบาทแมทธิวลูก
ห้าร้อย
โอ้ยมันก็หลายๆเนี่ยเพื่อนได้เลี้ยงตัวเลี้ยงอย่างเนี้ย
ห้าพัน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 
นี่ผู้ละห้าพันชุดละห้าพันทั้งสองอันนี้หน้าผมชุดห้าพันค่ะ
เออ บีวีได้กลับมาแล้วพี่น้องดีใจมีความสุขหลาย
ต่อไปสิได้พบกับหนังสั่นเขาเนาะ
กูต้องกลับมาจากสิงคโปร์ก่อนเด้
แล้วกันนันลา
บอสพาลูกๆไปเที่ยวสิงคโปร์ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านะ
เจลินก็ไปด้วยนะคะ
เจ๊เลี้ยงไม่ได้ไป
เอา จะไปจังไดฉันจองตั๋วแล้ว ฉันจองนครใช้แอร์แล้วไหม
สิงคโปร์ติ
วีวีจะกลับมาทวงบัลลังก์
ขี่มอเตอร์
พี่น้องพอจะกลับมาทวงบัลลังก์แล้ว
นครแสนครแสนที่ไปหอสิงคโปร์
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแต่มือนี่ก็ได้ตัวสิงคโปร์ซื่อ
ฉันจะกลับมาทวงบัลลังก์วีวีจะกลับมาทวงบัลลังก์
เออ
หน้าฟีดแล้วนะทุกคนต้องเตรียมเงินซื้อดาวให้วีวีด้วยนะ
อืม เนาะอีมีวันบีปากใส่เจ้ามันยัง
อืม
บ่ได้ดี มันตึงโบท็อก
หน้าปาก อ๋อฉีดที่ไหนมา
กะลวินค่ะ
หน้ามึงว่าหมอกับที่นี่กูดอกหน้ามึงหมอกับหมอเพื่อนคุณนะ
เอา
หมอกับเป๋าคุณ
ผู้ใดจังหวะหน้าแร่มากค่ะห้องเต้พะนะ
อีสัตว์
ไม่ไปถ่ายที่ไหนมานี่
ฝากติดตาม
มันเหม็นปลาร้ามันเหม็น
เพจบอสโนตด้วยนะครับ
อุ้ยปลาแดกมันเหม็น
แล้วก็ ฝากติดตามเจ๊เล้งด้วยนะแล้วก็เราก็จะมาทำคอนเทนต์ให้ดูบ่อยๆเนาะเดี๋ยวพี่น้องหิวข้าวแห้งขอมาทักแค่มูเจ้าอยู่ซื้อ
เจเดงดอนเมืองสวัสดีค่ะ
นี่น้องน้องน้องวิยังก่อน
ลงลงนอนกินข้าวก่อนเนาะ วีโว
วิโวค่ะ
มันไม่ขึ้นนะเนี่ยมินอ่ะ
มันไม่ขึ้นไง
มันไม่ขึ้น
พี่น้องเหม็นมันบ่ขึ้นมันเปลี่ยนไปกับว่าได้อ่านเหม็นแหม